สบายดีพี่น้องตอนนี้กำลังโอมาเบิงงวพี่น้องเห็นบ่นพี่น้องมาเบิงงวว่ายังรยไรไปไหนเพามันมันอยู่ข่มพี่น้องประมาณลอยปลายโตเนาะแต่โบราณมัน,นมันมาพักค่มนี่มันขึ้นมาทีกินน้ ตอนนี้มาจอบมึงโอ้โอลอยหาซิปโตทางบดเนาะ อยู่หน้าเนาะอยู่หน้าอยู่ไฮพี่เนาะโง่อดพวงอยู่